โอ้ อุ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย หมานอยู่ตั๊วนี่ โอ้ย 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 แต่ปลาค่อ โห พี่น้อง ปลาค่อ ปลาเข็ง พี่น้อง จะปลาค่อน้อย โอ้ เช้านี้ก็หมานอยู่พี่น้อง โอ้ ตะเว็นก็พร้อมขึ้นเบิ่งแน่พุ้น ข้าวก็พอเกี่ยวแล้ว แต่พอได้เกี่ยวพี่น้อง เหลืองพอเกี่ยวเบิดล่ะ